บ้าน ‘ณัฏฐ์ เทพหัสดิน’ เชื้อสายตระกูลเจ้าเคยผิดพลาดมีแฟน 3 คน เปิดวีรกรรมความรัก ณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยาสารภาพเคยมีแฟนพร้อมกัน 3 คน แต่ไม่เคยจริงจังกับใคร รับเป็นคนรักแรงห่วงแรงจนมีข่าว เคยมีปีนบ้านง้อผู้หญิงที่รักมาก เป็นหนุ่มหล่อที่นอกจากจะมีผลงานทางด้านวงการบันเทิงมาแล้วมากมายให้เราได้ติดตามกัน ส่วนเรื่องชีวิตส่วนตัวของณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยาก็เรียกได้ว่ามีอะไรที่น่าสนใจอย่างมากมายเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องข่าวคราววีรกรรมความรัก ในช่วงหนึ่งของเขาคนนี้เรียกได้ว่าติดอันดับต้นๆของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ เป็นคนที่เจ้าชู้ไหมแล้วมีแฟนเยอะที่สุดกี่คน ไม่จริงจังกับใครเลยในตอนนั้น ถ้าเกิดให้นับนิ้วคือ นับไม่ครบสำหรับแฟนที่เคยมีมาสำหรับแฟนเคยมีพร้อมกันมากสุดประมาณ 3 คน ถามว่าเหนื่อยไหมตอนนั้นผมก็ชอบนะ คือเป็นคนที่ทะเลาะแรงห่วงแรง หึงแรงมากเป็นคนสุดโต่งในเรื่องของอารมณ์ ถ้าเกิดให้เทียบกับผู้หญิงก็เหมือนกัน เหมือนแบบยืนกรี๊ดแบบนั้นเลยครับ ถ้าเป็นอารมณ์โมโหก็คือมือถือคือหักเลย ซึ่งมีคนพูดกันว่าเขารู้ว่าผมเป็นคนขี้โมโห แต่เขาพูดกันไปถึงขนาดว่ามันมีการทำร้ายร่างกายเลยก็มี แต่มีความรักครั้งหนึ่งเขาเป็นเพื่อนที่ดี แต่เรากลับเป็นแฟนที่ไม่ดี ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ทะเลาะกันหนักมาก หมั่นไส้มาก ข้างหน้าเขากำลังเก็บเครื่องสำอางอยู่บนโต๊ะเราก็กวาดเครื่องสำอางลงพื้นหมดเลย แล้วพูดจาทำร้ายเขาด้วย เราใช้คำพูดที่มันเจ็บอย่างเช่น ทำไมไม่ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาที่เราพูดออกมาคือ เรารู้เพราะความตั้งใจให้เขาเจ็บ แต่นัทก็มีความรักครั้งหนึ่งกับคนนี้ไปปลื้มเขา เราลงเขาไว้ไปใหญ่ วันที่เขาบอกเลิกเราตรงๆเราไม่ทันตั้งตัวถึงกับบ้าบอมาก ดื่มแล้วก็ไปปีนกำแพงบ้าน พอเข้าบ้านเราก็เคาะประตูหัวนอนจนมีกระจกอยู่ เขาคงตกใจไม่มีใครทำแบบนี้กับเขา เขาเลยโทรบอกกับคุณพ่อ ด้วยประวัติอันยาวนานของเรานาน่ามาหึงเราไหม แรกๆก็ไม่ค่อยมีแต่ในช่วงโค้งสุดท้ายของรายการการแต่งงาน เรารีเช็คตัวเองว่าใช่คนนี้หรือเปล่าโดยการพูดคุยกับคนอื่น ส่วนเรื่องขี้หึง ภูมิยอมรับว่าตอนแรกยังไม่ได้ตัดสินใจลงปักหลักฐานกับเขา มีคุยกับกุ๊กกิ๊กคนอื่นบ้าง แต่ตอนนี้ไม่มีเลย เพราะเรามาจากครอบครัวที่พ่อแม่เลิกกัน ไม่อยากให้ครอบครัวลงเอยแบบนี้ ถ้ามีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วก็หยุดทุกอย่างเราต้องทำตัวให้พร้อมก่อนแต่ง เคยทะเลาะกันจนเกือบจะเลิกรา กลับจากทำงานก็หงุดหงิดเห็นข้าวของเครื่องสำอางเขารก ก็กวาดลงพื้นทั้งหมดเรานิสัยไม่ดีในตอนนั้น นาน่าภรรยายอมรับช็อกจนร้องไห้ ทำไมตอนนั้นทำขนาดนั้นแต่ยิ่งพูดเหมือนเขายิ่งอารมณ์ร้อน เลยบอกว่าภูมิทำแบบนั้นไม่ได้นะ ต้องค่อยๆคุยกันค่ะ